ปั่นสุข ริมอ่างบนเส้นทางที่สวยงาม ห้านาฬิกากับสามสิบสี่นาทีแล้ว ฟ้าสางที่บางพระ บรรยากาศยามเช้า กับเส้นทางที่สวยงาม กับคนรักปั่น เคมีตรงกันเรามาจอยกัน ปั่นสุขริมอ่างที่บางพระ ปั่นสุขวันศุกร์วันนี้ เฮิดเทินเฮิดเทิน สองคนก็ปั่น เพราะเราคู่กัน ยอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมเลย เส้นทางที่สวยงามและร่มรื่น ริมอ่างบางพระ นับว่าโชคดีของพวกเรา ที่ได้ ใช้เส้นทางตรงนี้ หมายเลข สามหนึ่งสี่สี่ กับสี่ศูนย์เก้าเก้า ดูแลสุขภาพของตัวเราเอง ด้วยการปั่นจักรยานออกกำลังกาย ในยามเช้าๆมวลอากาศเย็นๆ สูดโอโซนริมอ่าง ได้เต็มปอดเลยนะครับ ต้นไม้เยอะมาก ร่มรื่น แบ่งเวลาออกกำลังกายดูแลสุขภาพกันนะครับ สิ่งสำคัญยิ่งคือเรื่องของสุขภาพ ยากดีมีจน ก็ขอให้เป็นคนที่มีสุขภาพดีไว้ก่อน ท่านใดมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ตอนนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ มี กำลังใจขึ้นลุกขึ้นสู้ นะครับเพื่อ ฟื้นฟูสภาพร่างกาย ให้แข็งแรง ฟื้นฟูจิตใจให้แข็งแกร่ง อยู่บนโลกใบนี้ ต่อไปนะครับ เราสองคนขอเป็นกำลังใจให้ นะครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ สู้ๆครับ แบ่งเวลาออกกำลังกายดูแลสุขภาพกัน